สวัสดีทุกคน เมื่อกี้นี้พี่แม็กเจอของเล่นอยู่หลังบ้านทุกคนเยอะแยะเลยนี่พี่แม็กก็เลยกลับมาเอากระด้งก้นลึกคู่ใจ <laughs> มาวันนี้พี่แม็กจะพาไปเก็บของเล่นหลังบ้านกันทุกคนนี่เอาให้เต็มกระด้งเลยไม่เต็มไม่กลับ <laughs> เห็นหลายชิ้นเลยมาว่าแล้วก็ไปเลยทุกคน นู่นอยู่ตรงนู่นทุกคน เดี๋ยวพี่แม็กจะให้ดูด้วยนะว่าของจริงมันเป็นยังไงนะขอใส่รองเท้าก่อน <laughs> เมื่อเช้ามาเดินเล่นหลังบ้านเจอของเล่นเยอะแยะเลยทุกคนนี่เดี๋ยวเรามา ดูกันว่ามันมีอะไรบ้างทุกคนนี่โอ้โหเห็นไหมเห็นฝั่งโน้นไหมทุกคนโน่นตรงโน้นก็มีอ๋อ โน่นมุมโน้นก็มีทุกคนโอ้โหนี่หลายสีเลย หลายชิ้นเลยทุกคนโน่นเดี๋ยวเอามุมนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะนี่ไล่จากฝั่งนี้ไปเลยโอ้โหนี่หลายชิ้นเลยอ่ะ มาเริ่มจากชิ้นนี้ <laughs> นี่ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นรถเก็บขยะนะทุกคนนะนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เขาจะเอาขยะใส่ด้านหลังนะทุกคนนี่แล้วก็มีไฮดรอลิกบีบเข้าไปแบบนี้ นี่มีหลายสีแล้วแต่ละพื้นที่นะทุกคน สีไม่เหมือนกันแน่นะดูสิท้ายเปิดได้ทุกคน เปิดเปิดโอ้ยเปิดยากเหลือเกินทุกคนไม่เปิดแล้วกัน <laughs> นี่ ไม่มีลานทุกคนเก็บเลยมา ชิ้นต่อไปทุกคนโอ้โหนี่ชิ้นนี้มีรีโมทมาด้วยทุกคนนี่โอ้โหนี่ต้องเป็นรถบังคับแน่ๆเลย ไหนดูสิโอ้โห ไหนคอมันบิดอย่างนี้อ๋อมันหมุนได้ทุกคน เดี๋ยวหาสวิตช์ก่อนอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ นี่โอ้มีไฟด้วยทุกคนโอ้โหนี่ระยิบระยับรอบคันเลยนี่โอ้เล่นกลางคืนคงสวยน่าดูเลย นะลองดูสิว่ามันจะเจ๋งสักแค่ไหนทุกคนนี่ ไหน เดินหน้า ถอยหลังเลี้ยว โอ้โหรถตีลังกาทุกคนนี่ นึกว่าจะเลี้ยวธรรมดานี่คอหมุนได้ทุกคนโอ้โหสุดยอดเลย นี่ นี่ โอ้นี่นี่ อีกที นี่โอ้โหนี่สนุกเลยทุกคนนี่โอ้สุดยอดเลย แจ๋วแจ๋วนี่ยกนิ้วให้เลย นี่เก็บไว้ก่อนนี่เดี๋ยวเล่นกลางคืนนี่ คงสวยแน่ๆเลยนี่ไฟเยอะแยะเลย ปิดสวิตช์ไว้ก่อนทุกคน โอ้โหสุดยอดเลยเจ้าปิ่นโต <laughs> อ๋อเหลืออีกหลายชิ้นเลยทุกคนนี่แดดก็ร้อน <laughs> ทำเวลาหน่อยเดี๋ยว ขยับเข้าไปใกล้ๆหน่อยทุกคน นี่ มาชิ้นนี้คืออะไร อันนี้ก็จะเป็นรถดำที่เขาใช้ในงานเหมืองนะทุกคนเนี่ยของจริงนี่คันใหญ่ทุกคนนี่เฉพาะล้อนี่ สูงท่วมหัวเลยทีเดียวนี่รถดำ แถวบ้านเราก็มีนะทุกคนจังหวัดลำปางนะ นี่เมืองแม่เมาะใครอยากดูเข้าไปดูได้เลย ถ้าเขาให้เข้านะ รถดำนี่เก็บไว้ก่อน ชิ้นต่อไป มาชิ้นนี้ทุกคน อ๋ออันนี้ก็จะเป็นรถแทรกเตอร์หัวคีบนี่ทุกคน รถแทรกเตอร์หัวคีบข้างหน้าก็จะมีกรงเล็บไว้คีบ เศษไม้คีบเศษขยะคีบไม้ซุงโอ้สารพัดประโยชน์เลยแรงเยอะด้วยทุกคนนี่มีกรงเหล็กข้างหน้านี่ เดี๋ยว นี่มีลานด้วยทุกคนโอ้หัวสั่นดิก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 เลย นี่ มีลานสี่ล้อเลยนี่ เจ้ารถแทรกเตอร์หัวคีบ มาชิ้นต่อไปทุกคน นี่โอ้โหคันนี้สวย อันนี้เป็นรถดำ เป็นรถดำที่เขาใช้งานทั่วไปตามบ้านเรานะคนนะนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้มีงานถมที่ถมถนน แน่ต้องใช้เจ้ารถดำขนดินไปถมแน่ นี่ รถดำนี่ดูสิ นี่ฝาท้ายเปิดได้ยกดำได้มีลานไหมอ๋อมีทุกคนนี่อยู่ล้อหน้า <laughs> มีลานที่ล้อหน้าเลยเขามีกันล้อหลังนี่มีล้อหน้าเก็บเลยเจ้ารถดำ มา ทุกคน อีกชิ้นหนึ่งนี่ อันนี้จะเป็นรถแทงน้ำดับเพลิงนี่รถแทงน้ำดับเพลิงของจริงมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนี่ โอ้โหนี่มีหลายสีเลย <laughs> นี่เขาก็จะสูบน้ำใส่แทงน้ำแล้วก็ไปฉีดดับเพลิงทุกคนนะนี่ อันนี้ฉีดงานวัดทุกคน <laughs> ฉีดคนไม่ได้ฉีดไฟ นี่มีปืนที่ฉีดน้ำสองอันเลย ลานก็ไม่มีไม่เป็นไรเก็บสวยดี ไหนโอ้อีกเยอะเลยทุกคน มาชิ้นต่อไปโอ้ชิ้นนี้มีรีโมทอีกแล้วทุกคนนี่ รถบังคับ นี่ต้องเป็นรถบังคับแน่ๆเลย นี่ อ๋อโอ้อันนี้เป็นรถดำที่เขาใช้ในงานเหมืองเหมือนคันเมื่อกี้เลยทุกคนนี่สวิตช์อยู่ตรงนี้ แน่ไหนลองดูสิ เมื่อกี้เป็นธรรมดาอันนี้เป็นแบบรถบังคับทุกคน <laughs> ไหน เดี๋ยวเราเปิดรีโมทก่อน นี่โอ้มีเสียงเลยทุกคนมีเสียงเครื่องยนต์ด้วย <laughs> ลองดู ลองดูนะเดินหน้า โอ้โหนี่ถอยหลังโอ้แรงดีจริงๆเลยทุกคน <laughs> เลี้ยวโอ้นี่ไม่เลี้ยวเลยอันนี้เขาเรียกหมุนทุกคนนี่โอ้โหนี่ โอ้สุดยอดเดี๋ยวลองยกดำนี่โอ้ยกดำได้สูงเลยแน่โอ้สุดยอดเลยแจ๋วแจ๋วนี่ ปิดไปก่อนตึ๊บ โอ้โหปิดยากด้วยสุดยอดเลย เก็บโอ้โหนี่ได้รถดำบังคับไปอีกคันทุกคน <laughs> ได้รถบังคับคันที่สองแล้วทุกคน เก็บไว้เลย มา ชิ้นต่อไป โอ้อันนี้ก็จะเป็นรถ ดันหิมะหรือว่ารถกวาดหิมะนะทุกคนนะนี่ที่เมืองนอกมีหิมะเยอะทุกคนรถวิ่งไม่ได้ต้องใช้เจ้ารถคันนี้ วิ่งให้หิมะมันออกซะก่อนนี่วิ่งทีกระจุยกระจายเลย <laughs> นี่ เขาเรียกว่ารถกวาดหิมะหรือว่ารถดันหิมะทุกคนนี่จะมีผานเหล็กทรงลูกศรนะทุกคนนะวิ่งทีนี่หิมะกระจายเลย เก็บ มาชิ้นต่อไปทุกคนโอ้เหลืออีกหลายชิ้นเลย นี่ มีรถบังคับอีกหรือเปล่า <laughs> ไหนอันนี้เป็นรถโม้ปูนทุกคนนี่รถโม้ปูนของจริงก็จะเป็นแบบนี้นี่มีงานก่อสร้างสร้างบ้านสร้างถนน สร้างคอนโดแน่ใช้ปูนเยอะๆก็ต้องเจ้ารถโม้ปูนนี่ขนปูนไปเททุกคนนี่ รวดเร็วทันใจแป๊บเดียวเสร็จเลยแน่นี่เจ้ารถโม้ปูน โอ้สีสวยเลย อ่ะ เก็บเลยทุกคนโอ้โหนี่จะเต็มกระด้งแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะชิ้นต่อไปทุกคนโอ้ชิ้นนี้อยู่ลึกเลย อันนี้ก็จะเป็นรถตักดินล้อยางนะทุกคนนี่โอ้ล้อใหญ่นี่ของจริงเป็นแบบนี้โอ้คันใหญ่เบิ่มเทิมเหมือนกันนะทุกคนนะนี่ ตักดินทีนี่ บุกทีเดียวนี่เกือบเต็มรถดำเลยนะโอ้โห โอ้ เจ้ารถตักดินล้อยาง โอ้มีลานด้วยทุกคนนี่ล้อใหญ่ด้วยมีลานด้วย <laughs> อ๋อสุดยอดคันนี้ เจ๋ง อ่ะชิ้นต่อไปทุกคน นี่นอนแอ่งแมงอยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็นรถบรรทุก2ชั้นนะทุกคนนี่ เขาจะใช้บรรทุกรถยนต์ไปส่งตามศูนย์ต่างๆตามต่างจังหวัดนะนี่ขนทีได้ทีละหลายๆคันเลยนี่ รถบรรทุก2ชั้น นี่โอ้โห สุดยอดเลยนี่ อ้อมีลานด้วยมีลานล็อกตักล็อกตักทุกคน <laughs> มาชิ้นต่อไป อ๋อคันนี้คันเล็กแต่จิ้วเลยอันนี้รถโม้ปูนทุกคนนี่ของจริงให้ดูไปแล้ว มีลานด้วย โอ้คันนี้สวยเลยจริงๆเลยทุกคนนี่ สีสวยน่ารักเลย <laughs> อ่ะมา ชิ้นต่อไป เอาให้หมดเก็บให้หมด อันนี้ก็จะเป็นรถแมคโครล้อยางทุกคนนี่รถแมคโครล้อยางมีงานขุดดินขุดบ่อที่ไหนวิ่งไปเลย ไม่ต้องใส่รถเทรลเลอร์ทุกคนนี่ล้อมันเป็นล้อยางเหมือนรถยนต์ปกติลากบ้านเราเลยนี่ สุดยอดเลยวิ่งไปเองได้ไม่ต้องขึ้นรถเทรลเลอร์ <laughs> นี่ หมุนขวาหมุนซ้ายได้โอ้ไม่มีลานทุกคน อ่ะไม่เป็นไร สวยดีเหมือนกัน อ่ะชิ้นต่อไปทุกคนนี่ชิ้นนี้ก็ชิ้นเล็กนะ <laughs> นี่จิ๋วแต่แจ๋ว นี่เขาเรียกรถเกี่ยวข้าวหรือว่ารถตัดข้าวนะทุกคนนะนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ สมัยนี้ก็ไม่ต้องใช้คนละทุกคน ใช้รถเกี่ยวข้าวแป๊บเดียวเสร็จ <laughs> นี่ รถเกี่ยวข้าวมีลานไหมโอ้มีลานเหมือนกันทุกคนนี่ คันเล็กจิ๋วแต่แจ๋ว มาอันนี้คันใหญ่หน่อยยาวด้วย <laughs> ยาวเป็นศอกเลยอันนี้เป็นรถไถพ่วงทุกคนนี่รถไถพ่วงเขาดัดแปลง ไว้ขนพืชผลทางการเกษตรนะทุกคนนะนี่ ไม่ต้องจ้างรถดำละนี่ยกดำได้เหมือนรถดำเลยนี่ <laughs> อ๋อสุดยอดเลยนี่ด้านหลังนี่เขาจะเรียกตาลี่ทุกคนนี่ มีลานไหมมีลานด้วยทุกคนโอ้มีล้อหน้าทุกคนนี่มีลานล้อหน้า <laughs> จะรถไถพ่วงอ่ะเก็บเลย มีอีกไหม หมดหรือยังหมดแล้วนะนี่ โอ้ฝั่งโน้นก็ไม่มีแล้วทุกคนโอ้โหสุดยอดเช้านี้ เต็มกระด้งเลยทุกคนนี่โอ้มีเยอะแยะเลยมีทั้งรถก่อสร้างรถบังคับก็มีทุกคนนี่รถก่อสร้างรถ เกษตร โอ้โหเต็มกระด้งเลยสุดยอด เอาละทุกคนเช้านี้พี่แม็กก็ต้องขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย